เคยไหม คุณเห็นภาพความฝันอยู่ตรงหน้า แต่ยิ่งพยายามเดินไปหา มันกลับเหมือนไกลออกไปเรื่อยๆ คุณรู้ว่ามันสำคัญ แต่ก็ไม่รู้ว่าจะเริ่มตรงไหน จะไปยังไง ใจหนึ่งก็เชื่อว่าเราทำได้ แต่อีกใจก็เงียบ เหมือนไม่กล้าขยับ นี่แหละ ความรู้สึกของหลายคนที่กำลังอยู่บนเส้นทางไล่ตามเป้าหมาย แต่กลับรู้สึกติดอยู่กับที่ ทั้งที่ข้างในเต็มไปด้วยภาพของความสำเร็จ ยินดีต้อนรับสู่ Soft Power Space พื้นที่สงบสำหรับหัวใจที่กำลังมองหาแรงขับภายใน วันนี้เราจะเดินทางไปด้วยกัน ผ่าน 5 วิธี ที่จะเปลี่ยนภาพในหัวให้กลายเป็นความจริงในชีวิต ด้วยพลังของสิ่งที่เรียกว่าภาพจิต หรือ Visualization นี่ไม่ใช่เรื่องลึกลับ แต่เป็นเทคนิคที่นักกีฬา นักพูด นักลงทุน หรือแม้แต่คนธรรมดาทั่วไปใช้ เพื่อพาตัวเองไปไกลกว่าที่เคย เพราะทุกอย่างที่เป็นจริง มันเคยเป็นแค่ภาพในจินตนาการมาก่อนเสมอ และตอนนี้ ภาพในใจของคุณ ก็กำลังรอให้คุณเปลี่ยนมันให้กลายเป็นพลัง ลองจินตนาการตามเรานะคะ คุณอยู่ในวันหนึ่งในอนาคต วันที่เป้าหมายของคุณสำเร็จแล้ว คุณกำลังทำสิ่งที่ฝันได้อยู่ในที่ที่อยากไป สีหน้าแววตาคุณเปล่งประกาย ลมหายใจคุณเต็มไปด้วยความเบาใจ คุณรู้สึกได้ใช่ไหมคะ นี่แหละคือพลังของภาพจิต และเราจะใช้มันอย่างมีทิศทางในวันนี้ วิธีแรก คือทำให้ภาพมีชีวิต อย่าแค่นึกถึงเป้าหมายแบบเบลอๆ ให้จินตนาการลงลึกไปถึงรายละเอียด คุณใส่เสื้อผ้าแบบไหน บรรยากาศรอบตัวเป็นอย่างไร ได้ยินเสียงอะไรอยู่ มีใครอยู่ข้างคุณบ้าง คุณกำลังพูดหรือทำอะไร ยิ่งคุณลงรายละเอียดได้ลึก สมองจะยิ่งเข้าใจว่ามันเป็นเรื่องจริง และเรื่องสร้างเส้นทางให้คุณเดินไปสู่ภาพนั้นโดยไม่รู้ตัว วิธีที่ 2 คือใส่อารมณ์ให้ภาพ ภาพจิตที่ทรงพลังต้องมาพร้อมความรู้สึก ไม่ใช่แค่เห็น แต่ต้องรู้สึกถึงความดีใจ ความภูมิใจ ความเบาสบาย ความอิ่มใจ ให้หัวใจคุณได้สัมผัสสิ่งนั้นก่อน เพราะเมื่อหัวใจเชื่อ สมองจะหาเหตุผลตามมา วิธีที่ 3 ฝึกใช้ภาพจิตทุกวัน ใช่ ทุกวัน แต่ไม่ต้องนาน ไม่ต้องซับซ้อน แค่ 1 นาทีในตอนตื่น 1 นาทีระหว่างพักกลางวัน และอีก 1 นาทีตอนก่อนนอน ซ้ำภาพเดิมนั้นในหัว ให้กลายเป็นภาพพื้นหลังของชีวิต เหมือน screensaver ที่ฉายซ้ำ จนกลายเป็นความคุ้นเคยในสมอง วิธีที่ 4 ใช้ภาพจิตเป็นตัวเริ่มการวางแผน เมื่อคุณเห็นภาพเป้าหมายชัด ลองย้อนกลับมาถามตัวเองว่า ถ้าฉันต้องเข้าไปอยู่ในภาพนี้จริงๆ ฉันต้องเตรียมอะไรไว้บ้าง คุณจะเริ่มเห็นรายละเอียดของแผน เห็นสิ่งที่ต้องเรียนรู้ เห็นคนที่คุณต้องเชื่อมโยง และคุณจะเริ่มเห็นขั้นตอนที่ไม่เคยชัดมาก่อน วิธีสุดท้าย ให้การกระทำเป็นรากฐานของภาพ อย่าปล่อยให้ภาพจิตกลายเป็นแค่ความฝันลอยๆ จงผูกมันไว้กับสิ่งเล็กๆ ที่คุณทำได้ในวันนี้ แม้แค่ 10 นาทีของการฝึก แม้แค่การค้นหาข้อมูลหนึ่งอย่าง แม้แค่การบอกตัวเองว่า วันนี้ฉันยังอยู่บนเส้นทาง เมื่อคุณลงมือ ภาพในใจก็จะไม่ใช่แค่ภาพ แต่มันจะเริ่มกลายเป็นชีวิต ลองย้อนกลับไปดู คุณได้ 5 วิธีในมือแล้ว 1. ให้ภาพในใจมีชีวิต 2. เติมอารมณ์ให้มันเปล่งพลัง 3. ฝึกใช้มันทุกวันเหมือนเป็นเพื่อนคู่ใจ 4. ให้ภาพกลายเป็นจุดเริ่มต้นของแผน 5. ทำสิ่งเล็กๆ ที่ทำให้ภาพนั้นค่อยๆ กลายเป็นจริง และถ้าคุณยังมีเสียงหนึ่งในใจที่บอกว่า ฉันยังไม่เก่งพอ หรือฉันไม่รู้จะเริ่มตรงไหน ให้จำไว้นะคะ คุณไม่ต้องรู้ทุกคำตอบ คุณแค่ต้องเริ่ม จากภาพในใจของคุณ เพราะภาพนั้นคือการอนุญาตให้คุณมีความหวังอีกครั้ง ถ้าวันนี้คุณรู้สึกว่า นี่แหละ คือพลังที่หัวใจคุณกำลังมองหา อย่าลืมกดติดตาม Soft Power Space แชร์ตอนนี้ให้ใครสักคนที่ต้องการเห็นภาพชีวิตตัวเองชัดขึ้น และคอมเมนต์บอกเราหน่อยว่า ภาพไหนในใจคุณที่คุณอยากเห็นมันกลายเป็นจริงเร็วที่สุด วันนี้ เริ่มจากนาทีนี้ หลับตา แล้วให้ภาพนั้นนำทางคุณอีกครั้ง แล้วเราเจอกันในตอนหน้าที่หัวใจคุณจะได้พัก และได้พลัง เสมอค่ะ